เมื่อเร็วๆนี้ สำนักงานสถิติแห่งชาติจีนประกาศว่า ในเดือนกรกฎาคม เศรษฐกิจจีนยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ภายใต้นโยบายเศรษฐกิจมหภาคเชิงรุก และความพยายามในการสร้างตลาดภายในประเทศที่เป็นเอกภาพ ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์เชิงบวก การผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ยังคงขยายตัวในระดับสูง โดยมูลค่าเพิ่มของวิสาหกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เพิ่มขึ้น ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน
受多重因素影响呢，七月份部分经济指标呢有所波动，
นายฟู่หลิงฮุ่ย
但是主要
โฆษกสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนกล่าวในการแถลงข่าวที่กรุงปักกิ่งว่า
指标的累计增速呢保持总体平稳。那么就业物价呢也保持了总体稳定，
การผลิตอุปกรณ์และเทคโนโลยีขั้นสูง
经济平稳运行的态势呢没有改变。
มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่น ขยายตัว แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ สูงกว่าอัตราเติบโตเฉลี่ยของภาคอุตสาหกรรม สองจุดเจ็ด และ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ภาคบริการก็เติบโตแข็งแกร่งที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในภาคบริการสมัยใหม่ ขณะที่การบริโภคภายในประเทศยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ยอดค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภครวมอยู่ที่ สามจุดแปดเจ็ดแปด ล้านล้านหยวน หรือประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่